ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
ไม่ได้ถ่ายเททรัพย์สินอะไรตรงไหนเลย ถูกต้องหรือเปล่าครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเฮ้ยถ้าบริษัทดิไอคอนหรือมอสทั้งหมดเนี่ยถ่ายเททรัพย์สิน ออกมาบอกเลยครับไม่เห็นมีบอกเลยครับเพราะมันไม่มีการถ่ายเททรัพย์สิน ค่าคอมเขาก็โอนจากระบบของบริษัทโดยตรง ทุกอย่างผ่านบริษัทหมด ควรใช้สิทธิ์เขาได้ประกันตัวค่ะถูกต้องหรือเปล่าครับ คุณบอกว่าเฮ้ยกลัวเขาจะหลบหนีพฤติกรรมเขาก็ไม่มีการหลบหนีเลย นี่คดีตากใบนี่พฤติกรรมหลบหนีชัดๆแต่คุณให้ออกนอกประเทศ ใช่หรือเปล่า พฤติกรรมหลบหนีชัดๆเลย แต่พฤติกรรมของดิไอคอนพฤติกรรมหลบหนีตรงไหนครับพฤติกรรมในการถ่ายเททรัพย์สินตรงไหนครับ แค่ ถอนเงินแค่ 1.5 ล้าน มันผิดตรงไหนล่ะครับเขาทำธุรกิจหลักกี่ล้านแล้วถอนเงิน1.5 ล้านเนี่ย มันผิดเหรอครับ ว่าถ้าเกิดวันนี้เฮ้ยพอเกิดเรื่องปุ๊บเขาถอนเงิน500 ล้าน นะพันล้านก็ไปอย่างถอนเงิน1.5 ล้าน คือ แล้วมึงตรวจสอบทั้งหมดทรัพย์สินทั้งหมดรถทั้งหมดก็อยู่ทั้งหมด ไอ้รถสีเขียวเขาก็มีการขายก่อนที่จะเกิดเรื่อง ก็ซื้อมาขายไปของรถมันก็คือเรื่องปกติ ทนายเรียนมาทนายเขารู้จริงค่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรก็ออกมาดิครับเก่งจริงออกมาเลยครับ โอนย้ายทรัพย์สินก็ไม่ได้โอนย้าย ควรเป็นหมายเรียกก่อน คือตั้งเป้าจับครับตั้งเป้าจับครับเหตุผลเพราะอะไรครับก็กล่าวหาโดยใช้วิธีการอะไรครับก็คือเอาคนที่มาแจ้งความนะครับที่มาเป็นผู้ที่เอามาแจ้งความแล้วบอกว่าเป็นผู้เสียหายเป็นผู้เสียหายซึ่งไอ้คนเหล่านี้ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ว่าเป็นผู้เสียหายหรือเปล่าแต่เอารายชื่ออย่างนี้แล้วก็ไปบอกกับศาลว่าตอนนี้มันมีคนนะครับที่มาแจ้งความว่าเสียหายขนาดนี้ขอออกหมายจับไว้ก่อนเพื่อจะจับเข้าไปก่อน นะครับ แจ้งข้อกล่าวหาเพราะมันเข้าไงครับ คือมันต้องไปพิสูจน์ว่ามีการฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่าแต่มันมีการคนเข้าไปแจ้งเยอะๆเยอะๆศาลก็มองว่าเฮ้ยมันก็อาจจะฉ้อโกงก็ได้ก็ต้องไปพิสูจน์ และโทษของการฉ้อโกงมันเกิน3 ปีคือมัน5 ปีขึ้นไปถูกต้องไหมก็ ออกหมายจับให้ก่อนแต่จริงๆแล้วไม่สมควรจะออกหมายจับก็ได้ เพราะแต่ละคนเขาก็มานะเขาก็ไปอยู่แล้วแสดงตัวอยู่แล้วอะไรตัวอย่างตัวอยู่แล้วแต่วันนี้คุณเจตนา นะครับ คุณเจตนาที่จะจับเขาเพื่อไม่ให้เขามีข้อต่อสู้ นะเพื่อไม่ให้เขาที่จะออกมาให้สัมภาษณ์หรือเพื่อไม่ให้เขาออกมาตอบโต้อะไรได้ คุณปิดปากเขาหรือเปล่า นะครับคุณใช้ขบวนการยุติธรรม นะครับที่คุณถืออำนาจที่คุณมีอำนาจเนี่ย ในการปกปิดหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะพันตำรวจโทวิรุธสวัสดิบุตรพูดเอาไว้ได้ดีมาก นะครับคนนี้จะต้องการทำให้นะครับขบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงเอาองค์การตำรวจเนี่ยเปลี่ยนแปลง แต่ทำมาตั้งหลายอย่างแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิม ผมบอกเลยคนนี้พูดดีมากไปฟังเขามาดิผมบอกเลยเฮ้ยมันใช่เลยมันไอ้นี่เลย ตั้งข้อคำถามแล้วตั้งข้อสังเกต แล้วตอนนี้ก็คือใช่ค่ะคนนี้เป็นคนแรกที่พูด ผมไปฟังเขาเฮ้ยใช่เลย และตอนนี้นะครับผมก็บอกเลยครับไอ้นักวิเคราะห์จิตวิทยาอะไรเนี่ยนะครับคำถามคือ มึงเป็นนักวิเคราะห์จิตวิทยา หรือเป็นมึงเป็นนักแต่งนิยายถามหน่อยครับ โอ้แต่งนิยายเป็นตุเป็นตะแต่งนิยายเป็นนี่จินตนาการของตัวเองเอาออกมาบอก คนแบบนี้ผมบอกเลยคนอันตราย ไปให้ค่าคนแบบนี้ไปเอาคนแบบนี้มาออกรายการบ่อยๆเนี่ยอันตราย เพราะเอาจินตนาการของตัวเองออกมาบอกว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นอย่างนี้ไอ้นั่นเป็นอย่างนี้ไอ้นู่นเป็นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นอย่างนั้นไอ้นั่นเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่แล้ว ตกข่าวครับบอกหน่อยครับใช่ค่ะคดีตากใบเห็นชัดเลยว่าเจ้าหน้าที่เจตนาให้หมดอายุความหาความยุติธรรมนี่แหละครับ ไทยแลนด์ทำใจ ไม่ใช่ครับคุณเป็นนักวิเคราะห์จิตวิทยาโอ้แต่คุณวิจิจามามโนมาโอ้โหหาว่าโอ้โหเขาตั้งใจจะมาเลยตั้งใจจะมา ทำไอ้นี่เลยนะครับตั้งใจจะมาโกงเลยเปิดบริษัทเพื่อมาจะมาโกงเลยอย่างงู้นนี้โอ้โหอะไรไม่รู้ วางแผนอย่างไอ้นี่เลย ยิ่งฝ่าเจมส์บอนด์อีก จินตนาการเหนือเหตุผลจริงๆ นะจินตนาการเหนือเหตุผลจริงๆนะเอาความคิดของตัวเองผมก็พูดได้อย่างนั้นน่ะ เราอยู่บนพื้นฐานของความจริงดิเอาความจริงมาคุยกันดิ นะไม่ใช่เอาความมโนมาคุยกันมาจินตนาการถามว่าวันนี้คุณบอกบริษัทดิไอคอนตั้งใจมาโกงตั้งแต่ทีแรกเขาตั้งใจมาโกงยังไงช่วยบอกหน่อยสิ และหลายๆคนนะครับบอกว่าเฮ้ยก็บอสเนี่ยทั้ง18คนน่ะทำไมมีรายได้เยอะคำถามคือถ้าคุณไปคุณรู้จักระบบธุรกิจหรือคุณรู้จักการขายไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงเป็นซิงเกิลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะมีเขาเรียกผู้ร่วมก่อตั้งคำว่าผู้ร่วมก่อตั้งก็คืออะไรจะมีบริษัทแล้วเขาก็จะมีสายแม่ทีมแต่ละสายแต่ละสายแต่ละสายเนี่ยซึ่งแน่นอนครับแม่ทีมเหล่านี้ ไม่ได้เฉพาะค่าบริหารงานอย่างเดียวแต่เขามีการตกลงกันเรื่อง all sale ของแต่ละสายของตัวเองด้วย นะครับ เขามีข้อตกลงนะครับระบบ all sale เพราะฉะนั้นทั้งสายเขาเลยนะทั้งองค์กรเขาทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่กันแล้วแต่เขามียอดขายเท่าไหร่เนี่ยเขาได้ all sale ด้วย ซึ่งเขาจะได้แตกต่างจากนะครับค่าคอมมิชชั่นปกติจากการขายจากอะไรเพราะเขาได้ all sale ทั้งหมดเนี่ยนะครับall sale ของสายนี้ all sale ของใน A ใน B ใน C ใน D อะไรเงี้ย ทุกบริษัทเขาก็มีแบบนี้หมดไม่ใช่ไม่มี อัตราโทษจำคุกสูงกว่า3ปีแต่ผู้ต้องหาดารามีชื่อเสียงและไม่มีพฤติกรรมจะหลบหนีถูกต้องครับก็นั่นแหละครับ ไม่มีพฤติกรรมจะหลบหนีแต่จับเข้าคุกไปก่อน เพื่ออะไรกันแน่เพื่อวัตถุประสงค์อะไรแน่ ถ้าโกงเขาจะทำให้คนรู้จักโจ่งแจ้งขนาดนี้เลยแอบแอบทำก็จริงถูกต้องครับ ยอดกลุ่มครับถูกต้องครับนั่นก็เป็นยอดกลุ่มของเขายอดกลุ่มของเขายอดกลุ่มของเขามันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่า นะเขาให้ตามความสามารถ เขาให้ตามผลงาน เขาให้ตามยอดขายสินค้า ให้เกียรติเรียกบอสไม่ใช่หุ้นส่วนค่ะถูกต้องครับ บอสนี่ไม่จำเป็นหุ้นส่วนคือเขาให้เกียรติกันเขาไอ้นี่กันอะไรกัน โอ้โหแต่คือบอสนี่คือแบบเลวร้ายมากคำว่าบอสนี่คือตอนนี้คำว่าบอสนี่เป็นเลวร้ายไปแล้วอะต้องให้โอกาสเขาออกมาต่อสู้ดิไอคอนไม่ควรจับเพราะเขาไม่ได้หนีนะครับผู้เสียหายก็ต้องหาข้อเท็จจริงก่อนดูรุนแรงเกินไปจริงถูกต้องครับแล้วถามว่าผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ย นะครับที่มาแจ้งความตอนนี้เห็นบอกว่าจะได้10,000 คนแล้วเนี่ยนะครับเสียหายทั้งหมด 2,000 กว่าล้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกล้าออกมาบอกหรือเปล่าว่าคนเหล่านี้คือผู้เสียหายทั้งหมด และก็ไอ้ยอด 2,000 ล้านนั้นคือ ยอดที่เสียหายทั้งหมดตำรวจกล้าพูดหรือเปล่ากล้ามายืนยันหรือเปล่า นะครับ ถ้าตำรวจกล้าออกมาพูดว่าทั้งหมดเนี่ยที่ออกมาแจ้งใน 9,200 กว่าคนเนี่ยคือผู้เสียหายทั้งหมดเป็นผู้เสียหายจริงๆยอดนะครับ 2,000 กว่าล้านนี่คือยอดที่เสียหายจริงตำรวจกล้าออกมาพูดครับ จะได้ฟ้องดำเนินคดี157กับเจ้าหน้าที่ตำรวจซะเลยจะได้จบๆกันไป